สนับสนุนโดย Pure Care by บี เอส ซี
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงมะเร็งเนี่ยไม่มีใครอยากจะเป็นนะคะโดยเฉพาะในวัยที่อายุไม่เยอะมากนักแต่นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะคะกับคุณจาคีเขาค้นพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้ายด้วยในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเรื่องราวของคุณจาคีจะเป็นยังไงติดตามกันเลยค่ะ
ครับชื่อจาคีฉายปิติศิรินะครับเป็นอดีตผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่าเข้าระยะสุดท้ายนะครับปัจจุบันก็มีชีวิตต่อมาเข้าปีที่ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วครับ ตอนแรกเลยมันมีอาการปวดท้องหนักมากนะครับคุณหมอก็เลยได้ให้ยาเกี่ยวกับพวกลำไส้มานะครับทีนี้เรากินไปได้ประมาณหนึ่งเดือนละก็ไม่ดีขึ้นก็เลยไปตรวจให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็เลยถึงพบครับว่าสุดท้ายแล้วข้างในมันมีอะไรอยู่เราต้องผ่าตัดแล้วยังไม่มีการมาบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นบอกแค่ว่าอ่ะตอนนี้ผ่าเรียบร้อยแล้วนะผลการผ่าดีหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอได้นัดไปเพื่อ follow up ถึงจะได้รู้ว่าจริงๆเราเป็นมะเร็งที่อยู่ในระยะแพร่กระจายแล้วความรู้สึกมันเหมือนเราไม่รู้จะ ทำยังไงต่อไป การให้เคมีบำบัดมันทำให้เราเจ็บปวดทรมานอยู่แล้วณวันนั้นเรารู้สึกเหนื่อยแต่กลายเป็นว่าคนที่เหนื่อยกว่าก็คือแม่เรานะเราก็รู้สึกว่า มันมีอีกหลายอย่างมากเลยที่เรายังไม่ได้ทำ มีหลายสิ่งมากเลยที่ เราคิดไว้แต่เรายังไม่ได้ทำ ถ้าเราฮึดสู้ แล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับเรายังมีโอกาสที่ได้ทำสิ่งเหล่านั้น ผมก็ปรับตัวตั้งแต่ตอนที่ป่วยเลยนะครับการใช้ชีวิตเนี่ยทำงานก็ พยายามลดความเครียดตัวเองลงแล้วก็พยายามเพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้น การออกกำลังกายของผมก็เป้าหมายอาจจะไม่เหมือนคนอื่นครับอย่างคนอื่นเขาอาจจะออกเพื่อให้รูปร่างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ของเรานี่ก็คือเน้นเรื่องเอ่อทำยังไงให้มันทำได้ต่อเนื่องทำให้ได้บ่อยคือเมื่อไหร่เรารู้สึกอยากออกเราก็มาออกเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่รู้สึกกดดันแล้วก็เบื่อ พอมันเบื่อแล้วคราวนี้มันก็จะตามมาด้วยความไม่อยากเล่นอย่างเงี้ยครับ
คนที่เจ็บป่วยมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรพอหายแล้วก็สามารถมาออกกำลังกายได้ถ้าผมแนะนำก็จะเป็นในเรื่องของเวทเทรนนิ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีแรงต้านแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แรงต้านก็อยู่ในช่วงที่แบบไม่ได้หนักมากจนเกินไปนะครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมะเร็งมันก็ทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราเนี่ยหาความสุขไม่ยากถ้าเรากินอิ่มนอนหลับนะฮะไม่เจ็บไม่ปวด นั่นก็คือความสุขแล้วก็มันสอนให้เรารู้สึก ชื่นชมกับความงามของชีวิตนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ป่วยเนี่ย รักษาต้นทุนสุขภาพตัวเองไว้ดีให้ดีๆนะครับอย่าเพิ่งไปทำลายมันแล้วก็ไม่ว่าวันข้างหน้าเราจะเจ็บป่วยเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะได้กลับมาได้อย่าง ง่ายกว่าแล้วก็ไม่ต้อง เสียเวลาในการรักษายาวนานนะครับ
ทางรายการของเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเรื่องราวของคุณจาคีจะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมที่ป่วยอยู่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บคุณผู้ชมยังมีโอกาสที่จะหายดีอยู่นะคะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปหาข้อมูลความรู้ได้ค่ะใน Facebook Fanpage ของรายการอย่าง at Heart Show นะคะส่วนวันนี้แอนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ